วันนี้สองพี่น้องเนี้ยนวดแป้งเก่งมากเลยนะคะ ช่วยกันนวดช่วยกันถือกล้อง <laughs> เราต้องร่วมมือกันค่ะถึงจะสำเร็จทั้งครูแล้วก็นักเรียน เดี๋ยวพอทาเนยเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองขึงแป้งดูนะคะ เพราะว่าเนยมันก็ เริ่มเข้ากับแป้งดีแล้ว แล้วก็ เขาเริ่มร่อนจากโถละนะคะ ตอนนี้แป้งก็ไม่ติดโถแล้วนะคะ ถ้าทาเนย ที่พิมพ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูเนื้อแป้งนะคะ
ปิดเครื่องเลยไหมคะครูจอย
ปิดเครื่องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาเช็คฟิล์มดูรอบสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ฟิล์มสวยแล้ว
ค่ะ
รู้งี้เรียนตั้งนานแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาเล่นเอง
ใช่ใช่ ก็อยากจะเรียนมาตั้งนานแล้วติดว่าอยู่ที่กรุงเทพไม่มีอุปกรณ์พวกนวดหรือว่าอะไรนะคะนั่งดูแต่ที่ครูจอยสอนนักเรียนคนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ พอถึงคิวตัวเองแล้วทำเหมือนคนอื่นได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่อยๆคลี่ค่ะ ค่อยๆคลี่อย่าเพิ่งดึง ค่อยๆคลี่แป้งก่อน ตะล่อมแป้งออกไปก่อนนะคะ เอาแบบเมื่อกี้ขึงให้ได้ฟิล์มสวยๆแบบเมื่อกี้เลย
อ๋อ
เมื่อกี้ขึงฟิล์มเก่งมากเลยนะ ขนาดมือใหม่นะคะเนี่ย
แอบฝึกมา
<laughs> ค่ะ ลองคลี่ให้บางๆลงค่ะ คลี่แป้งให้บางนะคะ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง อาจจะเป็นเพราะยังขึงแป้งไม่เก่งด้วย
ไม่เป็นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองนวดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึงให้ได้แบบเมื่อตอนแรกที่ให้ครูดูเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอครูชมแป๊บครั้งที่สองแบบไม่สวยเลย
<laughs> ตอนที่ให้ครูดูเมื่อกี้สวยเชีย แต่เนื้อแป้งเนียนมากแล้วแหละ เนื้อแป้งใช้ได้
ค่ะช่าง
โอเคพอแล้วค่ะ เพราะว่าเนียนมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหยุดนวดได้เลย เอาแป้ง
ค่ะ
ขึ้นมาสักก้อนหนึ่งแล้วก็ลองขึงอีกรอบหนึ่งนะคะ เอา
ต้องสามต้องทำให้ได้
ค่อยๆคลี่แป้งนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น ตอนนี้ไม่ต้องตื่นเต้น เพราะยังไงแป้งมันนวดสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆตะล่อมไปกดแป้งให้แบนๆไปก่อน ใช้นิ้วโป้งกดแป้งให้แบนๆแล้วก็ตะล่อมออกค่อยๆตะล่อม เมื่อกี้สวยงามมากเหมือนมือโปรเลย สังเกตว่าแป้งที่มันเนียนเนี่ยนะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นของเนื้อแป้งเนี่ยค่อนข้างสูง
อ่าฮะ
เพราะว่าความชื้นนะคะเขามากพอ
อ๋อก็คือที่บอกให้เติมของเหลว
ความชื้น ใช่ ความชื้นมากพอแต่ไม่ใช่ว่าแป้งแฉะนะคะ ต้องดูให้เป็นระหว่างแป้งแฉะกับแป้งที่มีความชื้นพอดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเน้นนวดให้มันเนียนหลักๆเลย เนื้อแป้งต้องเนียนละเอียด ต้องไม่เป็นเม็ดเม็ดหยาบๆ
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวฝึกขึงแป้งอีกสักพักหนึ่งอีก 3-4 รอบ รับรองว่าขึงแป้งเก่งแน่นอนนะคะ
ได้ค่ะอย่างนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช้ได้แล้วค่ะ แป้งลองดึงเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นดีไม่ขาดง่ายคือใช้ได้มันเขาเรียกว่าอะไรดึงดึงยืดยืดอะไรเงี้ยคือใช้ได้ค่ะ พอแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาแป้งออกเลยนะคะ
ค่ะ
เอาแป้งออกแล้วก็รวบตึงนะคะ
ค่ะ
เป็นก้อนกลม เช็คผิวหน้าแป้งอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รวบด้านบนให้ตึงๆ เห็นไหมคะว่าแป้งเนี่ยมันจะไม่มีฉีกไม่มีปริเห็นไหมคะ
ค่ะ
เอาลงไปนิดนึงเพราะมันติดกล้องไป
ค่ะ
<laughs> โอเคเอาขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาโอเคอย่างเงี้ยค่ะได้เห็นไหมคะว่าหน้าผิวของแป้งเนี่ย
อ๋อ
เขาจะเรียบมากแล้วเขาก็จะเนียนมากเลยแป้งก็จะมีลักษณะออกเงาเงาด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีไขมันที่พอดีนะคะแล้วเวลาที่เราดึงเนี่ยมันจะไม่มีฉีกด้านบนนะคะเห็นไหมไม่มีปริด้านบนแล้วด้านข้างเนี่ยก็เก็บเรียบตึงได้นะคะไม่มีฉีก
ค่ะ ค่ะ อือฮะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยคือพอนะคะไม่ต้องนวดต่อไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้เดี๋ยวเอาแป้งไปชั่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
เอาแป้งไปชั่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหาร6นะคะเพราะว่าเราจะใส่2 โลฟเพราะว่าครึ่งสูตรมันจะได้2ก้อน2ก้อนใหญ่ๆเลย2โลฟใหญ่ๆ
ค่ะ 780ค่ะ
780ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชั่งก้อนละ130ค่ะก้อนละ130กรัมมันจะได้6ก้อนแล้วก็เวลาที่แป้งโตเนี่ยมันจะสูงเลยขอบขึ้นมาเลยล่ะค่ะเวลาอบอะ
อันนี้เราไม่ต้องตบไล่อากาศอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตบค่ะเพราะว่าแป้งเรานวดเสร็จแล้วปุ๊บมันได้ที่ดีแล้วแล้วก็
แบ่ง แบ่ง
ขึ้นรูปได้เลยค่ะก้อนละ130กรัมค่ะ
แบ่งเป็น 130
เวลาตัดลงไปปุ๊บสังเกตว่าในเนื้อแป้งอะตรงหน้าเนื้อแป้งที่เราตัดอะมันจะเรียบมันจะเนียนผิวมันจะแบบ ไม่ขรุขระมันจะไม่มีฟองไม่มีเม็ด สังเกตไหมคะ
อ๋อ
ตรงเนื้อผิวอะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะ
ใช่ค่ะ
smooth มากเลย
อ่าฮะ
เวลาจับเรารู้สึกว่าเหมือนเราจับหมากฝรั่งอะ
ใช่ค่ะเนียนมากเลยค่ะคุณจอย
เห็นไหมคะเวลาเราผ่าเข้าไปปุ๊บขอดูหน่อยค่ะเวลาผ่าปุ๊บตรงผิวหน้าด้านที่เราโดนที่เราหั่นน่ะมันจะเรียบมากมันจะเนียนมากเห็นไหมคะ เนี่ยอันเนี้ยคือแป้งที่เนียนจริงๆที่ได้ที่จริงๆต้องมีลักษณะแบบนี้
ค่ะ อือฮะ อือฮะ
ถ้าทำไปแล้วแล้วเรามาหั่นแป้งเราตัดแป้งเรารู้สึกว่า มันเป็นยังไงมันไม่ smooth มันไม่เนียนแบบเนี้ยต้องนวดต่อนะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ถ้าเรานวดแป้งแล้วเนื้อแป้งเนียนเวลาขึงแป้งแป้งมันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะยังไงยังไงเราเอามาหั่นเนี่ยด้านในมันก็จะเรียบอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮะ เกินไปหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะบวกลบได้บ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะทำทานเองนะคะ ก็พอดีแหละกว่าจะโควิดดีขึ้นได้ อาจจะได้ทำขนมปังขายเล่นๆแก้เหงาเลยแหละค่ะ
ตอนนี้ว่างงานมาเป็นปีกว่าแล้วแบบกิจการทำอะไรไม่ได้เลยโควิดพอดีทำท่องเที่ยวด้วยค่ะคุณจอย
โอ้อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมช่วงนี้เรื่องท่องเที่ยวเงียบเลยเนาะ
ไปพอ ระบาดหนัก ระบาดหนักก็เลยต้องรีบกลับมาอยู่ต่างจังหวัดแทนเพราะกรุงเทพนี่แบบโอ้โหไม่ไหวเลยน่ากลัว อุ้ยอันนี้ทำไมเกินเยอะละ145
เอาออกค่ะ
ร้อย